สำหรับเมนูกาแฟวันนี้ค่ะเน่จะมาทำเป็นเมนูเบอร์รี่ลิ้นจี่ coffee กันค่ะ ลิ้นจี่นี่แบบลิ้นจี่ลิ้นจี่แล้วก็มีลูกกระตาให้เรากินด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูกาแฟอร่อยๆนะคะแล้วก็เป็นกาแฟที่เดี๋ยวเราก็คือจะทำสำหรับเมนูต้อนรับ Halloween กันด้วยนะคะสำหรับเมนูกาแฟวันนี้ค่ะนี่จะมาทำเป็นเมนูเบอร์รี่ลิ้นจี่ coffee กันค่ะสำหรับเบอร์รี่ลิ้นจี่ coffee วันนี้นะคะก็จะเหมือนคล้ายๆกับคลิปที่เน่ทำเอาไว้เมื่อวานนะคะก็คือว่าเราก็จะมีไซรัปลิ้นจี่ค่ะนี่ก็จะใช้เป็นไซรัปลิ้นจี่ของซินยอริต้านะคะและเนี่ยก็จะมีตัวซอส mix berry นะคะที่เราทำ mix berry เอาไว้อะค่ะทำซอสเอาไว้ดูคลิปซอส mix berry ได้นะคะนี่ทำเอาไว้เนี่ยเป็น mix berry จากแมคโครค่ะก็มาทำเป็นซอสเก็บเอาไว้ใช้ได้เลยแล้วเนี่ยก็จะมีตัวลิ้นจี่แช่แข็งของแมคโครนะคะซึ่งจริงๆตัวลิ้นจี่เนี่ยคือถ้าใครมีลิ้นจี่สดก็ใช้ลิ้นจี่สดได้เลยนะคะถ้าไม่มีก็ใช้เป็นลิ้นจี่แช่แข็งแบบนี้ค่ะซึ่งลิ้นจี่แช่แข็งแมคโครเนี้ยเนี่ยก็จะมาวางเอาไว้ให้เขาหายแข็งนะคะเอามาแบ่งใส่แบบใส่ถ้วยไว้อย่างเงี้ยค่ะให้เขาหายแข็งนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีบลูเบอร์รี่ค่ะก็เป็นบลูเบอร์รี่สดนะคะ ก็เป็นของที่เราหาไม่ยากทั้งนั้นเลยค่ะแล้วเนี่ยก็จะมีกาแฟเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นเบอร์รี่ลิ้นจี่ coffee นะคะกาแฟที่แน่ใช้วันนี้ค่ะเราก็คือจะใช้เป็นกาแฟ Italian roast เป็นอาราบิก้า 100% คั่วกลางเข้มนะคะสำหรับสูตรวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกันเป็นแบบ3แก้วนะคะก็คือเป็นแบบแก้ว12 ออนซ์16 ออนซ์แล้วก็22 ออนซ์นะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาทำกัน เริ่มต้นค่ะเดี๋ยวนี้ก็จะมาเตรียมตัวลิ้นจี่เบอร์รี่ก่อนนะคะเหมือนเดิมค่ะเราจะมาทำลูกกระตากันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นกับเมนูสำหรับ Halloween แต่จริงๆถ้าไม่ใช่ Halloween ก็ทานได้นะคะถ้าอย่างนั้นค่ะนี่ก็จะเตรียมการเลยค่ะเนี่ยก็จะเอาลิ้นจี่นะคะที่เราวางให้เขาหายแข็งเนี่ยค่ะนี่นะคะเราจะเอาเบอร์รี่ค่ะลูกเบอร์รี่ยัดเข้าไปแบบนี้เป็นลูกตานะคะเห็นไหมคะเราได้มาเป็นลูกกระตาเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะเราทำเตรียมเอาไว้ได้เลยนี่นะคะเราก็ทำเตรียมเอาไว้ได้เลยอย่างนี้ค่ะลูกกระตาเห็นไหมก็ตาเล็กตาใหญ่นะคะ ทำเตรียมไว้ได้เลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคลิปที่แล้วที่เราทำเมนูโซดากันเอาไว้อะค่ะอร่อยมากสำหรับลูกกระตานะคะ <laughs> อย่างถ้าหากว่าไม่เป็นชิ้นนะคะเดี๋ยวเราไว้ใส่ในแก้วเฉยๆเลยก็ได้ไม่ต้องเป็นลูกกระตาก็ได้นะคะก็ใช้ให้หมดนะคะที่ลิ้นจี่ที่เราซื้อมาเราก็ใส่ไป ทำลูกกระตาเตรียมรอไว้ก่อนค่ะ รับรองว่า Halloween ปีนี้เราต้องปังนะคะมามีเมนูอร่อยๆแปลกๆ นี่ ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมลูกกระตาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเบอร์รี่ลิ้นก็คือบลูเบอร์รี่ลิ้นจี่นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่แล้วก็ลิ้นจี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะที่แก้ว 12 ออนกันก่อนดีกว่าค่ะ สูตรแก้ว 12 ออนเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้กาแฟที่ 1ช็อตนะคะ เอา 1ช็อต 1 ออนพอนะคะ นี่ก็ใช้ด้ามชงน้ำไหลทางเดียวนะคะ แล้วก็บาสเกต1ช็อตแบบนี้ค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ได้ใส่กาแฟที่เราชอบแล้วค่ะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของเบอร์รี่ลิ้นจี่นะคะ เราก็จะเนี่ยก็จะเตรียมน้ำลิ้นจี่ก่อนค่ะ ทีนี้นะคะพอเป็นเมนูแก้ว 12 ออนค่ะ เดี๋ยวตัวไซรัปลิ้นจี่เนี่ยใส่มาที่ 20 ml นะคะ เพราะฉะนั้น 20 ml ก็คือว่าเราจะกดไปถ้าอันนี้เป็นหัวปั๊ม 7.5 ml ถ้าหากว่า 3 ปั๊มมันจะไปประมาณ 22 กว่าแถวๆนี้นะคะ 22.5 ml เพราะฉะนั้นเราก็จะกดมาประมาณสักเกือบ3 ปั๊มไม่ต้องสุดนะคะนี่ก็กดเลยนะ 1 ปั๊ม 2 ปั๊ม แล้วก็ปั๊มที่ 3 ไม่ต้องสุดนะคะ แบบนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วคือใครชอบหวานมากหวานน้อยเนี่ยเอาที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะเอาแบบนั้น ทีนี้นะคะเนี่ยก็จะใส่น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเนี่ยเราจะใส่ลงมาที่ 3 ออนนะคะนี่ก็ใส่น้ำเปล่ามาที่ 3 ออนค่ะ นี่นะ 3 ออน เทลงผสมรวมในน้ำลิ้นจี่เลยค่ะ อันนี้เราทำเป็นน้ำลิ้นจี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็คนน้ำลิ้นจี่เลย นี่ แล้วเราก็จะบีบตัวซอส mix berry ค่ะ นี่จะบีบซอส mix berry ไปที่ขอบแก้วแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ เพราะว่าเนี่ยว่าความซอส mix berry เนี่ยสีเขาดูดีๆแบบมันดูแดงเข้มเหมือนเลือดดีเนาะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ยก็จะใส่ตัวน้ำลิ้นจี่เนี่ยค่ะ เทลงไปเลย นี่ พอเราเทเสร็จแล้ว เราก็ใส่น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งนะคะ ใส่ไป แล้วเราก็เอากาแฟ 1 ออนนะคะ ที่เราได้เนี่ยค่ะ เอามาเทตามเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ตามด้วยลูกกระตาของเราค่ะ อันนี้ 12 ออนนะคะ ใส่ไป 2 ลูกก็พอ 2 ลูก นี่เห็นไหมคะ ตอนนี้เราก็ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนู เบอร์รี่ลิ้นจี่ coffee นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยเห็นเปล่า มีลูกกระตาด้วย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแก้ว 16 ออนกันค่ะสำหรับสูตรแก้ว 16 ออนนะคะ เดี๋ยวนี้จะใช้ด้ามชงเป็น 2ช็อตแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่กาแฟที่ 2ช็อตนะ ด้ามชงน้ำไหล 2 ทางแบบนี้นะคะ นี่ก็กดกาแฟ 2ช็อต เราจะดึงน้ำกาแฟ 2 ออนนะคะ นี่นะคะ สายกาแฟเราต้องมาแบบที่เราชอบนะคะ ก็แล้วแต่ของแต่ละคนเลยนะคะ ว่าสายกาแฟที่เราตั้งเอาไว้อะค่ะ เราชอบแบบไหน โอเค ทีนี้พอเราได้สายกาแฟที่เราชอบแล้วเนี่ย เน่ก็มาเตรียมทำในส่วนของส่วนผสมเลยนะคะแก้ว 16 ออนค่ะ เน่ก็จะเตรียมในส่วนของน้ำลิ้นจี่ก่อนนะคะ น้ำลิ้นจี่เราจะใส่ลงมาที่ 1 ออนเลยนะคะ ก็คือ 4 ปั๊มค่ะ 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเน่ก็จะใส่ตัวน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่านะคะ ใส่มา 4 ออนค่ะ นี่นะคะ เต็มถ้วยนี้ก็คือประมาณ 4 ออน ผสมลงไปเลย เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็เทลงไปได้เลยนะคะ ในแก้วรอไว้ก่อนก็ได้ค่ะ กาแฟ 2 ออนของเรานะคะ ได้มาแล้ว เนี่ยก็จะมาบีบตัวซอส mix berry ของเราเนี่ยค่ะ รอบแก้วนะคะ ก็คือจะบีบก่อนหรือจะเทน้ำก่อนก็ได้หมดนะคะ เหมือนกันค่ะ นี่ บีบมันลงไป นี่ให้มีความแบบนะ มีแดงๆดำๆเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งนะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาตัว กาแฟ 2 ออนของเรานะคะ เทตามลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ตามด้วยลูกกระตา นี่ ลูกกระตา เอากี่ลูกดี นี่3 ลูกก็พอนะคะ เดี๋ยวล้น โอเค อันนี้นะคะ ก็แก้ว 16 ออนของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำแก้ว 22 ออนกันบ้างนะคะสำหรับแก้ว 22 ออนนะคะ เน่ก็จะใช้เป็นด้ามชง 2 ช็อตเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เป็นน้ำไหล 2 ทางแบบนี้นะคะ เราสามารถทำได้ 2 แบบนะคะ คือเราจะทำแบบ 3 ช็อต เป็น 3 ช็อต 3 ออนก็ได้ หรือถ้าเราใช้กาแฟเข้มๆมาค่ะ ก็คือ 2 ช็อตเนี่ย แต่เราจะดึงน้ำกาแฟมา 3 ออนนะคะ ทีนี้สำหรับคลิปวันนี้เนี่ยขออนุญาตว่าสมมติว่าร้านเราเป็นแก้ว 22 ออนเนี่ย จริงๆร้านเรากาแฟน่าจะเข้มอยู่แล้วแหละใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวนี้ก็คือจะใช้เป็นแบบ 2 ช็อตเนี่ย แต่เราจะดึงมา 3 ออนนะคะเข้าใจเนอะก็เราสามารถเสิร์ฟได้ 2 แบบนะ ก็คือเป็น 3 ช็อต 3 ออน หรือ 2 ช็อต 3 ออนก็ได้อยู่ที่กาแฟที่เราใช้นะคะ ดูสายกาแฟนะคะ โอเค สายกาแฟสวย เสร็จแล้วเราก็มาผสมสูตรกันเลยค่ะสำหรับ 22 ออนนะคะ เดี๋ยว 22 ออนคราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเน่จะใส่เบอร์ซอสเบอร์รี่เนี่ยลงไปที่ก้นขวดนะคะ เราก็สามารถที่จะแบบบีบไปที่เราชอบได้เลยค่ะ เราก็คือจะบีบซอสไปนะคะ ที่ก้นขวดนิดนึง นี่นะคะ ให้เขามีความแบบ รอบๆแก้วแบบนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาผสมในส่วนของน้ำลิ้นจี่กันบ้างค่ะ น้ำลิ้นจี่เนี่ยเน่จะใส่ไปที่ 5 ปั๊มนะคะ ก็คือประมาณ 37.5 หรือว่าใครจะใส่เป็น 40 ml ก็ได้นะคะ ก็เน่ใส่ 5 ปั๊มค่ะ อันนี้นะคะ 5 ปั๊ม พอ 5 ปั๊มเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะใส่น้ำเปล่า เนี่ยใส่น้ำเปล่าที่ 4 ออนซ์นะคะ นี่ค่ะ น้ำเปล่า 4 ออนซ์ ก็เทเป็นน้ำลิ้นจี่ไป คนให้เข้ากัน ทีนี้บางครั้งอะค่ะ ความที่ลิ้นจี่จากแมคโครเนี่ย คือเขาจะมีลิ้นจี่ที่เป็นเศษๆแบบนี้ค่ะ ที่เราทำตาไม่ได้เนาะ เราสามารถเอามาใส่ได้นะคะลูกค้าก็จะได้แบบได้มีความแบบลิ้นจี่ลงไปผลลิ้นจี่ลงไปแบบนี้ด้วยทีนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะใส่น้ำแข็งก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่น้ำแข็งก่อน เราใส่น้ำไปอ่ะ เดี๋ยวมันจะไป mix กับตัวเบอร์รี่พวกนี้หมดเลยนะคะ ใส่น้ำแข็งมานะคะ มีความเลอะเทอะข้างแก้ว แล้วเราก็เทตัวน้ำลิ้นจี่ของเราค่ะ ลงไปเลย เติมน้ำแข็ง เสร็จแล้วค่ะ น้ำกาแฟที่เราทำมา 3 ออนซ์ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเทลงไปเลยนะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะมาวางลูกตากันนะคะ เหมือนเดิมค่ะนี่ก็เอาลูกตามาวางเลย นี่นะคะ ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าเราอยากจะวางกี่ตา เอาที่เราแบบ เอาที่เราชอบเลยนะคะ วางไป 4 ตา โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาเป็นเบอร์รี่ลิ้นจี่ coffee เรียบร้อยแล้วค่ะ มีลูกตาลอยเท้งเต้งด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เราอาจจะเสิร์ฟเป็นแบบสไตล์เมนูของ Halloween ก็ได้นะคะ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าเมนูปกติก็อาจจะไม่ต้องทำเป็นลูกตาแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็แยกตัวเบอร์รี่กับตัวลิ้นจี่เขาเท่านั้นเองนะคะ ก็แล้วแต่สไตล์เลยเราก็ไปลองทำกันดูค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่าเบอร์รี่ลิ้นจี่ coffee ของเน่เนี่ยค่ะ วันนี้ที่เราทำสูตรนี้เนี่ยได้รสชาติหวานหอมเข้มกาแฟยังไงบ้างมาชิมกัน เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ชิมน้ำข้างล่างก่อน น้ำลิ้นจี่ก็คือแบบลิ้นจี่เลย แต่ตอนนี้มันเริ่มมีความกาแฟที่มันลงไปแล้วนะคะคน คือบอกว่าลิ้นจี่ของซินไอต้านี่ไซรัปเขาดีงามนะคะ เพราะว่าลิ้นจี่นี่แบบลิ้นจี่ลิ้นจี่ หอมอ่ะ อันนี้คือต้องบอกว่าสูตรนี้อร่อยมาก เพราะว่ากาแฟไม่ดูเข้มเกินไปค่ะ แล้วมันมีความสดชื่นจากลิ้นจี่เข้ามานะคะ แล้วก็มีลูกตาให้เรากินด้วยค่ะ บางทีเวลาลูกค้าทานอาจจะต้องมีความแบบเนาะ อันนี้ขออนุญาตใช้ช้อนตักนะคะ นี่ ลูกตา กินแล้วนะ หวาน แล้วก็บลูเบอร์รี่ไม่ได้เปรี้ยวมากใช่ไหมคะ อร่อยอ่ะ ก็คือทานลิ้นจี่แหละ แล้วก็มีความแบบบลูเบอร์รี่กรุบๆกรอบๆอยู่ข้างในนะคะ เห็นไหม Halloween นี้เราได้เมนูไอเดียใหม่ๆนะคะ ทำขายลูกค้าค่ะ แล้วทำไม่ยาก เห็นป่ะ ซื้อของก็ง่ายนะคะ ก็ ไปซื้อที่แมคโครแหละ หรือว่าถ้าใครจะใช้เป็นลำไยก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าใครมีลำไยหรือใครมีลิ้นจี่ก็ลองใช้ได้เลยค่ะ ใช้แบบสดก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ใช้แบบแช่แข็งแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ชอบความน้ำลิ้นจี่ของข้างล่างอ่ะ อร่อยอ่ะ คือดื่มง่ายๆ สบายๆเลยอ่ะ พอแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้ถ่ายวิดีโอเป็นช่วงบ่ายนะคะ ถ้าชิมมากเดี๋ยวคืนนี้นอนไม่หลับ ค่ะก็เน่มาแชร์ให้นะคะสำหรับสูตรเมนู Halloween ค่ะ ของปีนี้นะคะ เรามีลูกกระตาเสิร์ฟด้วย ก็มาเป็นเบอร์รี่ลิ้นจี่ coffee ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะไปลองทำกันดูค่ะ อร่อยมากๆเลย ไม่ใช่ Halloween แล้วก็เสิร์ฟได้นะคะ เมนูนี้เอาขึ้นร้านได้เลยค่ะ ถ้ายังไงเราชอบไม่ชอบมาบอกกันได้นะคะ คอมเมนต์กันไว้ข้างล่างได้เลยค่ะ อยากจะให้มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรเมนูแบบไหนบอกมาค่ะ เดี๋ยวนี้จะหาความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆ มาแชร์ให้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะ ใกล้จะ Halloween แล้วนะคะ เตรียมตัวหาเมนูอร่อยๆกันได้แล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะมาคอยแชร์ให้เรื่อยๆนะคะ ติดตามกันเอาไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้กับเมนูเบอร์รี่ลิ้นจี่ coffee ค่ะ ง่ายๆเลย ไปลองทำกันเลยค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ